สวัสดีทุกๆคนนะจ๊ะ เดี๋ยวเราจะพา ดูว่าจะมีหัวหรือยังมันหวานญี่ปุ่น ไม่แน่ใจนะ ส่วนมากก็สามสี่เดือนนะจะลงหัว เดี๋ยวลองดูซิ ขยายพันธุ์ง่ายเนี่ยเนี่ยมันหวานญี่ปุ่นเนี่ยไปซื้อมันดิบๆมาจากตลาดเนี่ยซื้อมาจากตลาดแล้วมาฝังฝังดินไว้ เดี๋ยวก็งอกออกมาเนี่ยเต็มไปหมดเลย กินยอดได้ด้วยเอายอดมันหวานเนี่ยไปแกงส้มมาอย่างอร่อยเลย เนี่ยยอดเขาจะคล้ายๆผักบุ้งเนี่ย เนี่ย นี่นี่นี่มันหวานอันนี้ผักบุ้งเนี่ยกองรวมกันอย่างเนี้ยผักบุ้งเนี่ย ทีนี้เดี๋ยวดูนะ ขุดดูป่ะลองดูนะ ดูดิว่ามันจะมีหัวเปล่า ลุ้นลุ้น มาลุ้นกันไอ้นี่ไอ้นี่ เดี๋ยวกัน อันนี้เป็น ผักบุ้งจีน เอาผักบุ้งจีนเรื้อออกมาก่อน ไม่ใช่ผักบุ้งจีนผักบุ้งนาผักบุ้งแดงประสาทแล้ว พูดเลยพูดจาเลอะเทอะ เท่าแล้วก็อย่างงี้ ฮะเท่าแล้วก็แบบนี้แหละ เนี่ยเอาไปต่อยอดได้อีก ปักแล้วจิ้มจิ้มเราเคยทำไปแล้ว อันนี้เป็น ผักบุ้งแดงที่เขามา เรามาจิ้มไว้ด้วยไง จิ้มยอดไว้นิดๆหน่อยๆ เอาตำลึงก็มาด้วย มาเดี๋ยวเรามาขุดกันถ้าไม่ ดูที่ยังไม่ลงหัวใช่ไหมฮะ ดูสิ ลงหัวไหมถ้าไม่ลงหัวแสดงว่า ปลูกมันไว้กินยอด คือถามว่าเคยลงหัวเคยลงหัวมาหน่อย ดู ดูวี่ดูแววแล้ว คงจะไม่ลงหัวแล้วมั้ง หรือต้องปลูกรออีก อีกสักพัก ถึงจะลง หรือยังไง อันนี้เป็นดินหมักที่เราหมักไว้ เห็ดมือผี ย่อยสลายไปเรียบร้อย ดูสิ ดูสิไหนดูสิ พอนะ เออสงสัยจะ งานเยอะพวกเราเนี่ย มีงานบนไป ทำนู่นทำนี่ มีอะไรก็ถ่ายไปนะ ไม่มีไม่ลงหัวนะ เพราะฉะนั้นปลูกไว้กินยอด เอามาจิ้มไว้ ไม่มีหัว ไม่ลงหัว เพราะฉะนั้นถ้าไม่ลงหัวก็ รื้อแล้วนะ รื้อละ เนี่ยเอาไปจิ้มต่อๆที่ไหนก็ได้ เพราะเดี๋ยวเราก็จะเคลียร์พื้นที่ตรงนี้แล้วนี่มองเนี่ย เดี๋ยวจะเอาให้โล่งเลย โอ้โหมีงานอะไรให้ทำอีกเยอะแยะแต่แป๊บเป็นลมเลยพวกเรา เยอะจริงๆงานที่ค้างไว้ก็เต็มไปหมดเลยเนี่ยยังไม่ได้เก็บเลยเนี่ย นี่ ถอนไอ้ มะม่วงหาวมะนาวโหส่ง ส่งไปให้คุณหน่อย ทีนี้ตะกร้าพวกนี้เห็นป่ะฝาชีอ่ะมันผุ มันผุมันแตกง่าย เพราะฉะนั้นอายุการใช้งานมันน้อย เดี๋ยวตรงนี้ก็จะรื้อเหมือนกัน เห็นไหมว่างานเยอะว่ะงานเยอะ ชีวิตย่อมมีการเปลี่ยนแปลงเสมอ เหมือนสวนเลย สวนของพวกเราก็จะมีการเปลี่ยนแปลงเสมอ อันนี้ของน้องจี้เดี๋ยวจะเก็บไว้ก่อนนะยังไม่ได้ชิม น้องโอนใจรักเกษตรถามบอกว่ารสชาติเป็นไงทั้งถั่วลายเสือทั้งถั่ว แดงถั่วอะไรนะไรซ์เบอร์รี่ป่ะ รสชาติเป็นไงไม่กล้าชิมเพราะว่า ตั้งใจจะเก็บไว้ขยายพันธุ์ต่ออันนี้น้องจี๊ดช่องเกษตรอินทรีย์ชีวีสุขใจให้มานะจ๊ะ เดี๋ยวก่อนนะ ไอ้ผู้ที่โรยๆไว้ดูมะละกอนี่โตแล้วนะ นี่อีก ที่โรยๆไว้เมล็ดพันธุ์ไหนที่เขาบอกว่าสมบูรณ์เดี๋ยวเขาจะงอกมาเอง อู้จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงเป็นไงจ๊ะ เดี๋ยวก่อน ไอ้นี่เดี๋ยว เอาไปจิ้มจิ้มไว้ตรงไหนก็ได้เนี่ยเนี่ยอย่างเงี้ย ถอนมาไปจิ้ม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 เดี๋ยวก็ติด เฮ้ยนี่ผักบุ้งนี่ <laughs> เฮ้ยนี่ผักบุ้งแยกให้ออกด้วยนะไหนผักบุ้งอันไหนมันหวานญี่ปุ่น เดี๋ยวจะส่งไปให้สิรัต คลิปนี้ที่ปล่อยไปสงสัยจะถึงนะมั้ง ฮะ อันนี้อันนี้ใช่เอออันนี้อันนี้อันนี้ใช่ อันนี้มันหวานญี่ปุ่น อันนี้ใช่แน่นอน เนี่ยมันจะออกตามข้อใบเวลาเรา เราตัดนะ เราตัดเสร็จแล้วเราก็เอาไอ้ข้อเนี่ยจิ้ม ลงดิน เนี่ยรากเขาจะสร้างหัวใช่ป่ะรากเนี่ยตรงรากเนี่ยเขาจะสร้างเป็นหัว แต่ของเรานี่ปลูกแบบกินยอด ปลูกไม่กินยอด <laughs> มันไม่เคยลงหัวลงให้ก็เมื่อก่อนเนี่ยเห็นป่ะลงให้นิดเดียวเอง เดี๋ยวส่งไปให้สิริ ปลูก ที่ต้องรีบอัดเพราะว่าเราก็จะเนี่ย อัดเก็บไว้ก่อนไง เฮ้ยไหนดูสิ ดึงออกสิดึงมาสิ มีหัวไหมมีหัวไหม ไม่มีครับท่าน ดึงมาแล้วก็ไม่มีหัว มีแต่ราก บางทีอายุเขายังไม่ได้ก็มี อึ๊บ รากจิ้มตรงไหนก็เกาะตรงนั้นแหละ นี่ เวลาจะส่งไปก็ ส่ง ตัดเป็นข้อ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 นะแล้วก็พัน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 หมกหมกใส่ไป ส่วนมากเราก็จะส่งกล่องแบบเล็กๆอ่ะ เพราะว่าสะดวกอาเฮียเรา อาเฮียเราจะได้ไม่ต้องถือกล่องใหญ่ เนี่ยเดี๋ยวเราก็จะไปจิ้มจิ้มขยายต่อ เอาไว้กินยอดนะปลูกไว้กินยอด เนี่ยมันไม่ยากเลยไปซื้อที่ตลาดมาที่เป็น เอ่อดิบๆอ่ะดิบๆอ่ะมันหวานญี่ปุ่นดิบๆจากตลาดใช่ป่ะซื้อแล้วฝังดินเลย ฝังดินเลย เดี๋ยวมันก็งอก อึ๊บ เนี่ย หรือแล้วโล่งไหม โล่ง งานเยอะดีพวกเรา งานเยอะแยะแต่แป๊บเป็นลม ใครอยากได้อะไรก็บอกมานะ ในสวนเนี่ย เราไม่สะดวกที่จะส่งแต่อาเฮียเราสะดวก แล้วก็ฝากอาเฮียแต่ก็พยายามเอากล่องเล็กๆไม่ให้อาเฮียเรา ถือ ให้มันกล่องใหญ่ อึบ เนี่ยต้นอะไรวะ เอาละ ดูโล่งดีไหม ดูโล่งแล้ว เดี๋ยวเราก็จะจัดการเอาไปจิ้ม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 ทิมทิมไว้ เนี่ยเอาใบออกเนี่ยริดใบออกเนี่ยริดริดใบออกเนี่ย เนี่ย เอาใบออกเอาใบไปผัดกินผัดใบเนี่ย ไปผัดน้ำมันหอยก็ได้แกงส้มเนี่ยอร่อย เคยแกงส้มแล้ว เหมือนกินผักบุ้ง ยอดเขาอ่ะใบเขาอ่ะ ก็ตระกูลเดียวกันนะเปล่าใกล้ๆกันนะ รากออกตามข้อเนี่ย เนี่ยเสร็จแล้วก็เอาไปตัดเป็นท่อนๆแล้วไปจิ้มไว้ งานเยอะเยอะ พวกเราเนี่ย งานเยอะจริงๆนะ สารพัดที่จะมีอ่ะงานมันมีแบบโหสุมหัวท่วมหัวเลยจริงๆ ทำไปเรื่อยๆมีอะไรก็อัดคลิปลงไปเรื่อยๆ ตอนนี้เท่ากับคิดว่าเป็นเงินเก็บเงินออมแพลตฟอร์ม ยังไงก็ต้องพึ่งพาอาศัยพวกเราอยู่แล้วใช่ไหม เขาก็พึ่งพึ่งพาพวกเราอยู่แล้วเราพึ่งพาเขาหากินเหมือนกัน เราถึงบอกว่าใครที่ขายสินค้าขายบริการนะเออถ้าโปรโมทช่องก็จะแบบเพิ่มยอดขายให้เป็นอย่างดี พวกเราก็จะรอเก็บกินแต่ถ้าเรามีเงิน โอ้ยก็อีกแหละ ต้องใช้เงินต่อเงิน มันจะมาให้เราแบบ หากินบนแพลตฟอร์มมันโดยที่เราไม่เสียอะไรเลย มันจะให้หรือ เห็นหลายๆคนอู้ทำมาตั้งนาน สามสี่ ปี ขยันลงคลิปจะตาย ฮะ เขาก็ตัดต่อเก่งเก่ง ขยันลงคลิปด้วย แต่ทำไม เขาถึงได้แบบว่ายังไม่โตไม่อะไรเงี้ย ตัดต่อเหมือนช่องใหญ่ๆเลย หลายปีผ่านมาก็ยัง ไม่เห็นจะไอ้นี่เท่าไหร่นะ คือบางทีอย่างที่เราเคยพูดมันมันบางที YouTube มันต้องใช้เงินต่อเงิน แต่ละคอนเทนต์ก็ต้องโห โอ้ยขยันกันหน่อยแหละ ขนาดคอนเทนต์อาชีพ คอนเทนต์วิธีทำ กินโชว์ทำกับข้าว ทำอาหาร ถ้าไม่อัด โปรโมทช่อง ถ้าไม่รู้วิธีโปรโมทช่องก็ไป ไหนอย่างช้าๆ พี่ YouTube แพลตฟอร์มทุกแพลตฟอร์ม เขาก็ต้องการหาเงินกับพวกเราอยู่แล้ว นู่นนี่นี่นั่นสารพัดใช่ไหม แต่พวกเราก็ทำไปช่องเนี่ย ช่องคลิปทุกคลิปของพวกเราเนี่ยปลูกผักเนี่ยมันให้ความรู้นะ บางทีคลิปบางคลิปเนี่ยเป็นความรู้ใหม่ก็เป็นความรู้ใหม่ก็มี เดี๋ยวเดี๋ยวเราก็จะตัดตัดตัดนั่งตัดเป็นท่อนๆแล้วก็จิ้ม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  เอาไปจิ้มมองที่มันมีดินน่ะแต่เดี๋ยวเราจะรื้อตรงนี้ ในเมื่อไม่มีหัวแล้วก็เลิก จบข่าว นะจ๊ะ อันนี้ก็ยังไม่ได้ทำนี่ก็ยังไม่ได้ย้ายนี่ต้นยอ ยอที่เพาะจากเมล็ดอันนี้ย้ายมาละ ขนุนขนุนเนี่ยไปซื้อมาจากตลาดนะหวานหวานอร่อยด้วยเอาเลยเม็ดมาเพาะไว้แล้วเราก็แยกไปละ อืม มีเปลือกทุเรียนก็เอามาใส่เปลือกส้มก็เอามาใส่ <laughs> ทุกสิ่งทุกอย่างเป็นปุ๋ยนี่ยังไม่ได้แยก อันนี้กินไอ้ไม่ใช่อันนี้บีบีเอาเม็ดเม็ดมาใส่ ต้นยอเนี่ย ที่เอาไปโรยๆไว้ก็ขึ้นมางอกเต็มไปหมดเลย มีที่ปลูกหรอก มะละกอนี่ยังไม่รู้จะเอาไปปลูกตรงไหน เอาเม็ดมาโรยๆไว้มันก็งอก เนี่ยถ้ามีมีมี มีแบบเนี้ยเดี๋ยวเขาก็งอกเห็นป่ะเนี่ยยังอยู่ ไอ้อะไรเนี่ยมะละกอเหมือนกันเอาโรยๆไว้เดี๋ยวก็งอก อันไหนแข็งแรงก็งอกขึ้นมาเอง นี่เดี๋ยวก็งอกมาอีกอะ นี่ นี่พวกเห็ดมือผี สู้กันต่อไปนะจ๊ะพวกเราทำกันต่อไป ขยันทำคลิปลงคลิปไปเรื่อยๆ ไม่อยากเหนื่อยก็ลงคลิปรัวๆ ไม่ต้องเปิดตัว นั่นแหละ ไม่มีการแลกทรัพย์ด้วย ลงไปแบบรัวๆมีวิธีทำอะไรในสวนของตัวเองทำให้หมด มีพืชผักอะไรก็ลงให้หมดในสวน ถ่ายแนวนอนลง playlist ให้หมด เหนื่อยก็พัก พักหายเหนื่อยชาร์จแบตแล้วมาใหม่ ลุยใหม่ นะ แล้วก็ ใครก็แล้วแต่ที่ยังไม่ได้ทำคลิปทำช่องรีบทำซะ ทำเดี๋ยวนี้เลย ทำให้ไว ทำแล้วลงคลิปไปเรียนรู้เกี่ยวกับการทำช่อง YouTube เรียนรู้กฎระเบียบข้อบังคับ ไม่ทำผิดกฎหมาย ไม่ทำผิดกฎระเบียบ YouTube ทำไปเรื่อยๆอย่างนี้แหละ แล้วแล้วคอยสังเกตเองว่าระบบ YouTube เป็นยังไง สี่ปีที่ทำมาเนี่ยรู้อะไรลึกๆเยอะแยะแต่แป๊ะเป็นลมบอกตรง มายาโซเชียลบางสิ่งบางอย่างที่เห็นมันก็ไม่ใช่ มันแหกหูแหกตาหลอกตาเราจริง <laughs> เอออย่างที่เคยบอกที่เคยพูดไว้ใช่ป่ะ มันเพิ่งมาทำได้มาสามสี่ห้าเดือนเนี่ย เอ๊ะทำไมยอดวิวยอดซับมันพุ่งปรี๊ดแป๊บเดียวแป๊บเดียวปรี๊ด <laughs> แล้วถ่ายถ่ายธรรมดาแบบเนี้ยตัดต่อก็ไม่ได้ตัดต่อ เออทำไมเป็นอย่างนี้อ่ะฮะมันต้องมีที่มาที่ไปใช่ป่ะฮะกูรูถามกูรูหน่อยเด้เออ ถามกูรูหน่อย ฮะ ทำไมอธิบายให้หน่อยสิ อธิบายได้เปล่าว่าทำไมเนี่ยทำมาเพิ่งทำมาไม่กี่เดือนเองแล้วถ่ายคลิปเนี่ยผักสวนครัวแบบเนี้ย เนี่ยสมมติถ่ายผักสวนครัว ถ่ายไม่กี่เดือนน่ะทำไมยอดวิวสูงพุ่งเป็นวิวเป็นหมื่น เออ เออไหนอธิบายมาหน่อยดิทำไมเป็นอย่างนั้นน่ะ ทั้งที่ก็ถ่ายเหมือนกันเนี่ย ถ่ายแบบเดียวกันเลยบางช่องก็ไม่ได้ตัดต่อแต่ยอดวิวยอดซับพุ่งอย่างรวดเร็วมันเกิดอะไรขึ้นจ๊ะ เออถ้าไม่ได้ ถ้าไม่ได้ทำการวิธีโปรโมทช่องอะ อธิบายได้ปะล่ะ หาว่าทำไมมันเป็นอย่างนั้นจะบอกว่าเขาใช้ฝีมือเหรอฝีมือเหรอ บางคนขยันมากเลยลงคลิปแบบรัวๆรัวๆนะ ใช่ป่ะแต่ทำไมยอดซับยอดวิวของเขายัง คานกระดึงกระดังกระดึงกระดัง ใช่เปล่าไหนกูรูอธิบายหน่อยดิ ฮะเรื่องวิธีการโปรโมทช่องอ่ะโปรโมทช่องอ่ะ ที่ทั้ง วิธีแบบใช้เงินกับไม่ใช้เงินอะไรแบบเนี้ย เอออยากรู้ อยากรู้นักเออหัวใจของเธอทำด้วยอะไร แน่เหมือนขี้ผึ้งลนไฟโอนเอ็นอ่อนไหวเหมือนไผ่ต้องลม ไปดีกว่าเดี๋ยวไปฝึกสมองฝึกบริหารปอดก่อน ขยันลงคลิปกันนะจ๊ะทุกๆคน ไปแล้วงานเยอะ สู้กันต่อไป แค่นี้นะ